น้องอุ๋งอิ๋งมีวาจาสิทธิ์อีกแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ
ล่าสุดก่อนที่จะปล่อยเพลงของพ่อกานต์ชัย มื้อนั้นเฮาได้บอกข่าวไว้อยู่ว่า อุ๋งอิ๋งบอกว่าวันที่ 26 นี้นะครับ เพลงของพ่อกานต์ชัย เพลงผาชนะใดใจดำ ติดหนึ่งในมาแรงแน่นอน สู้เลขหนึ่งไว้จังสี่เลย
แม่น
แล้วมื้อนี้นะครับ วันที่ 26 มีนาคม เป็นมื้อปล่อยเพลงผาชนะใดใจดำนะครับ ของคุณพ่อกานต์ชัยเนาะ ปล่อยลงในช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ติดหนึ่งในมาแรงหนึ่งหมวดแล้วนะ
ใช่
โอ้โห
นี่ไง โอ้โห สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ไง มาแรงของประเทศไทยเลยนะคะ
ครับ
เนี่ย
หนึ่งในมาแรงในหมวดทั่วไปนะครับ
ใช่ แล้วก็ยอดวิวก็คือทะยานขึ้นเรื่อย
ครับผม แล้วก็มีติด 2 ในมาแรงในหมวดเพลง เราเชื่อว่าวันนี้แหละจะต้องทะยานขึ้น
ขึ้น
หนึ่งในมาแรงทั้งสองหมวดแน่นอน
ๆ แม่น
หนึ่งในมาแรงทั้งสองหมวดแน่นอน นี่แหละพี่น้องครับ มาบอกถึงเพลงนี้แน่ ฟังหลายรอบแล้วมื้อนี้ครับ เพิ่นปล่อยมาตั้งแต่มื้อเช้า
แม่น
อาบน้ำก็ฟังเร็วหนึ่งนี่
เฮาฟัง เฮาแชร์นำ แล้วก็เฮาฟังเบิ่ง เฮาอยากเบิ่งช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งแสดงแหม แสดงใน MV แล้วก็มีพ่อมีแม่ มีพ่อเอกแม่น้อย แล้วก็เฮาก็อยากเข้าใจในเนื้อเพลง
ครับ
เฮาก็เลยฟังวนไปหลายรอบ มันเป็นจั่งใดมาเนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้วว่าเป็นจั่งใด
ครับผม แต่ก็ขอชื่นชมก่อนว่าสถานที่ถ่าย MV
ค่ะ
สวยมาก
แม่น
องค์รวมนะครับ เพลงทั้งหมดเลย ถือว่าสมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์
เพลงผาชนะใดใจดำนะครับ ศิลปินกานต์ชัย วิไลศิลป์นะครับ
ค่ะ
คำร้องทำนองโดยน้องตัน ตันอรรถพลนะครับ เพชรบ้านแพง
ค่ะ
และก็เรียบเรียงดนตรีนะครับ เรียบเรียงโดยอาจารย์บุญหลง มงคลพร MV เพรียวโปรดักชั่นนะครับ อำนวยการผลิตโดยโจ ยมนินทร์ ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด แล้วก็มีความสำคัญอย่างหนึ่งเพลงนี้พ่อกานต์ชัยร้องแล้วก็ได้ลูกสาว
แม่น
ลูกสาวมาเล่น MV ให้
ใช่ น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็มีแม่น้อยพ่อเอกนำ
ครับผม
แล้วทีนี้ยอดวิวบ่าวโจ้
อ่ะ ยอดวิวเท่าไหร่ปะนี่
ทะยานขึ้นเรื่อยๆ
หน้าช่องเท่าไหร่
9 ชั่วโมง หน้าช่อง 417,000
ครับ
แล้วคอมเมนต์ 37,000 คอมเมนต์เยอะมากคอมเมนต์หลายแฮง
ครับ
สนับสนุน สนับสนุนมาก สนับสนุนที่คนที่รักอุ๋งอิ๋งด้วยว่า
ครับ แล้วก็มียอดกดถูกใจนะครับ ยอดกดไลค์มากกว่า 55,000 ครั้งนะครับอุ้ย
ค่ะ
ปังอีหลีพี่น้อง เสียงพ่อกานต์ชัยแหม
อุ้ย เสียงดีแฮงเด้อ บ่เคยฟังจักเทื่อ
เสียงดี สมกับเราได้เป็นพ่อพญานั่นล่ะ แล้วเสียงดีแบบว่า
แม่น
สุดยอดอีหลีเนาะ
แล้วก็มีเสี่ยนนท์อยู่ด้วยนะคลิปนี้ แล้ว อุ้ย งามอีหลีค่ะ การถ่ายทำออกมานี่
เนาะ
วิวก็งามแฮง ผาชนะไดบ่แม่นอันจังหวัดอุบล
บ่แน่ใจคือกัน อยู่ไสก็บ่ฮู้
ใกล้ผาแต้ม แม่นบ่
นี่ อีหล่าน้อย อีหล่าน้อยค่อยโผล่ออกมาฉากนี้
อุ๋งอิ๋งน่ะ โอ้โห แต่งหน้าลุคนี้น่ารักมาก
อีหลีครับ ขอชื่นชมเลยเนาะ
แม่น
อุ๋งอิ๋งเคยบอกตัวว่าพ่อกานต์ชัยพาหล่าไปตากแดดตากลมอยู่เบิดมื้อว่าซั่น ก็สิถ่าย MV แล้ว
ก็สิแล้วแม่นบ่
อิดสมพรปากเพิ่นอีหลีอยู่ดอก อ่ะ ตอนนี้ครองหนึ่งในมาแรงในหมวดแรกแล้ว ในหมวดทั่วไป แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งหมวด ในหมวดเพลง เชื่อว่าภายในวันนี้ต้องติดหนึ่งในมาแรงแน่นอน แล้วตอนนี้พ่อกานต์ชัยได้ชวนแม่หน่อย
ค่ะ
ไปเลือกทองแล้ว เสียทองอีหลี พ่อกานต์ชัยเสียทองอีหลีครับ
วาจาสิทธิ์อีหลีเด้อน้องอุ๋งอิ๋งเด้อ เอาเว้าถึงเนี่ย แล้วอยู่ในเฟซในพ่อกานต์ชัยเนาะ
ครับ
เนี่ย พอเข้ามาส่องเฟซพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์เลยค่ะพี่น้อง ป๊าด คนแชร์มาหน้าเฟซเพิ่นบักหลายหนึ่งว่าป๊าด สมาปังคักปังแน่ กะปังตัว หนึ่งในมาแรงในยูทูบของประเทศไทย
อีหลีครับ
แล้วก็ทะยานขึ้นล้านวิวนะ ภายใน 24 ชั่วโมง ยังไงก็ถึง เพราะตอนนี้นะ 9 ชั่วโมงนะ 400,000 กว่าแล้ว
ครับผม และล่าสุดหลังจากเพลงติดหนึ่งในมาแรงนะครับ
ค่ะ
ทางบอสโจ บอสโจได้เคลื่อนไหวแล้วบอกว่า หนึ่งในมาแรงสมควรที่จะได้
ค่ะ
สิ่งที่พี่ใหญ่ทุ่มเทต่อองค์กร ต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ในวง
ค่ะ
จากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ FC เพิ่นเล็งเห็นคุณภาพ เห็นความดีของอ้ายครับ ขอให้อ้ายรักษา ครองตนแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ดีตลอดไป ฮักครับพี่ใหญ่กานต์ชัย วิไลศิลป์นะครับ
ค่ะ โอ้ย สมกับเพิ่นได้อยู่ดอกพี่น้อง
แม่น
พี่น้องแฟนคลับสาวน้อย แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับเพิ่นนี่ก็หลายหลาย ทั่วประเทศไทยเนาะ บ่าวโจเนาะ
ครับผม
ที่สุดว่าซั่น
ที่สุดของ
ที่สุด แม่นแล้ว แล้วที่นี่แฟนคลับกะมาต่อคอมเมนต์เด้อีหล่าได้
ครับ
3 บาทพุ้นเนาะ เนาะ ว่าซั่น เออ 3 บาทเนาะเนาะของอีหล่าว่าซั่น
อีหลีบ่
แฟนคลับว่าจั่งซี้ เอารอลุ้นเบิ่ง
เอ๊ะ ยังไง
รอลุ้นเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งสิได้จักบาท แล้วช่วงนี้ทองก็แพงด้วย
แม่น
พี่น้อง
อีหลี
ข่อยบ่กล้าแตะเลย ข่อยมีแต่สิขายออก
นี่ อุ๋งอิ๋งกะแชร์ออกมาคือกัน อุ๋งอิ๋งแชร์ออกมาหน้าเฟซส่วนตัว ปังๆ เด้อจ้า อุ๋งอิ๋งว่าจังซี่ นี่ สมพรปากอีหล่าเด้อ นี่พ่อกานต์ชัยก็เลยมาตอบบอกว่า สิได้ทองบ่ล่ะลูก
3 ชั่วโมงที่แล้วเนาะ
แม่น
จังได๋ก็ได้
ก็ได้อยู่แล้วแน่นอน ตอนนี้ติดหนึ่งในมาแรงแล้ว แล้วก็แม่หน่อย แม่น้องอุ๋งอิ๋งแชร์มามื้อเช้านี้ แม่นมื้อเช้าคือแม่นตอนใดมื้อเดียว แบบนี้ 3 ชั่วโมง
มื้อเช้า 3 ชั่วโมง
ปังจ้า ว่าซั่น พ่อกานต์ชัยก็มาตอบเด้ ใส่ละ ข่อยเห็นอยู่ใส่ละ หาบ่เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ นี่เด้ ป้าป้า ไปเลือกทองให้อีหล่าแม่หน่อย ไปเลือกทองให้อีหล่า
ทองให้อีหล่า ป๊าด คักแท้เนาะ
นี่ล่ะพี่น้อง
วาจาสิทธิ์เนาะ วาจาสิทธิ์อีหลี เพราะว่าน้องตอนน้องลาขึ้นเวทีเนาะ น้องก็ ครับ วันที่ 26 เด้อ อย่าลืมเด้อ วันที่ 26
เพลงของพ่อกานต์ชัย
มันมาแรงแท้ๆ ว่าซั่น โอ้ สมพรปากอีหลีค่ะ
ครับ พี่น้อง ผม เก่งอีหลี สุดยอดอีหลี แล้วล่าสุดเห็นว่ามี FC ทางใดขายที่ได้ก่อนนะ
ขายที่ได้อยู่ในอันนั้น พ่อกานต์ชัยนี่ พ่อกานต์ชัยเป็นคนโพสต์นี่ ล่าสุดนี่ มื้อนี้แหละ ว่ามีคนขายที่ได้นี่
นี่
FC แม่สอด ขายที่ได้โอนมาลัยมาให้อุ๋งอิ๋ง 5,000 บาท โอมเพียง โอมเพียง ป๊าด สาธุนำแน่ค่ะ โอ้ย ปากศักดิ์สิทธิ์อีหลี เพียงเพียง มันมา
สุดๆ ครับ
หมานอีหลี หมานแฮงทั้งพ่อทั้งลูกค่ะว่า ครับ พ่อกานต์ชัยเนาะ โอ้ย สุดยอดค่ะพี่น้อง
อ้าว นี่แหละพี่น้องครับ อ่ะ ก็ฝากดัน ฝากปั่นยอดวิวซอยกัน เพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมากๆ แล้วก็องค์รวมทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบทเพลงเพลงนี้
ค่ะ
พวกเพิ่นเฮ็ดออกมาด้วยความตั้งใจแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆ ขอชื่นชมเลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งคนแต่งเพลงอย่างน้องตันอรรถพรนะครับ แล้วก็นักร้องเองอย่างพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์นะครับ แล้วก็นักแสดง MV ทั้งหมดเลยนะครับ ใช่ เก่งมากๆ แล้วก็ขอชื่นชมโปรดิวเซอร์ด้วย ใช่ แล้วก็ขอชื่นชมผู้จัด เขาเอิ้นว่าอย่างนะ
บอสโจเหรอ ผู้สร้าง
ผู้อำนวยการผลิตด้วย
ใช่ ก็
คือสมบูรณ์แบบสุดยอดมากๆ
สมบูรณ์อีหลีค่ะพี่น้อง
สมกับการรอคอยอีหลีครับ แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งบทเพลงนะครับ
ของน้อง
ที่เรารอคอยก็คือเป็นเพลงใหม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเพลง
ผู้ชายคนแรก
ผู้ชายคนแรก โอ้ย นึกบ่ออก หลายเรื่องหลายมื้อนึง
ผู้ชายคนแรก
ผู้ชายคนแรก สิปล่อยออกมาในวันที่ 30
30
มีนาคม
30 นี่แหละค่ะพี่น้อง
30
30 เอา 30
เออ
นี่ละจ้า แล้ววันนี้วันที่ 26 สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่ อบต. อุ่มเม่า อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ครับ พี่น้อง นี่น้องอุ๋งอิ๋งได้แชร์กันนะ ได้แชร์ออกมานะ
นี่ล่ะ เพิ่นล่ะ รูปนี่ล่ะ เพิ่นอยู่ใน MV นี่
แม่นๆ เสื้อดำๆ นี่แหละ
ครับผม
และเพิ่นว่ามื้อนี้เพลงพ่อกานต์หล่าออก ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หล่าหลายๆ เด้อจ้า
ครับ
เพราะว่าหล่าก็ได้แสดง MV ของพ่อกานต์ชัยนำเด้ พี่น้องก็เห็นอยู่เนาะ
สุดยอดอีหลีเนาะแม่น
แม่น
เพลงก็ดี นักแสดง MV ก็ดี
แม่น
เออ
ผู้นี้ก็น่ารัก
น่ารักเนาะ
เออ
อ่ะ อวยพรให้แน่
อวยพร
ให้พ่อกานต์ชัยนะครับ เพลงนี้ขอให้ทะลุ 1 ล้านวิวภายในวันนี้เลย แล้วก็ขอให้ครองหนึ่งในมาแรงทั้งสองหมวดไปอีกหลายวันเลยนะครับจนไปฮอดมื้อลูกสาวพุ้นเด้อ
ใช่ ค่ะ
จนฮอดวันที่ 30 นะ
แม่น
วันที่ 30 พ่อก็ต้องยอมให้อีหล่าขึ้นนะ
ยอมให้อีหล่าแทนนะ
ยอมให้อีหล่าขึ้นแทนนะครับ
แม่น ปังมากทั้งพ่อทั้งลูก
ครับผม อ่ะ นี่แหละพี่น้องครับ เฮาสองคนก็ได้นำข่าวสารเรื่องราวดีๆ นะครับผม เป็น การเขาเอิ้นทะยานขึ้นอันดับ 1 ของ YouTube ประเทศไทยอีกหนึ่งครั้ง ของทางศิลปินในค่ายสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนาะ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพิ่นเก่งอีหลี ตอนนี้เหมือนเพิ่นครอง เขาเอิ้นว่าครองหมวดเพลงอ่ะ ใช่ ไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมา ติดหนึ่งตลอด เอา
กระแสมาแรงดีเนาะ
ตอนนี้สาวน้อยครองเพลงของประเทศไทยอีหลี
จะทำเพลงอันไหนออกมาก็คือแบบว่าติดอันดับ ครับ มาแรงตลอด
นี่แหละพี่น้อง เอ้า เฮาในฐานะ FC แฟนคลับก็ซอยกันดัน ซอยกัน เอิ้นว่าปั่นยอดวิว แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ใช่ สนับสนุนกันต่อไป ใช่ครับ มา สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อนครับพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ